สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่ซาร่ากับรายการพาดูที่นะคะ ก็พาทุกคนมาดูคฤหาสน์หรูนะคะคฤหาสน์หลังนี้ เจ้าของนะคะขายในราคา 500 ล้านบาทนะคะ แต่เนื่องจากว่ามีความเดือดร้อนนะคะ ช่วงนี้ต้องการใช้เงินด่วนนะคะ ก็ลดราคา 50% กันเลยทีเดียว ตอนนี้ก็เหลือแค่ 250 ล้านบาทนะคะ และเราก็ไปพบกับเจ้าของคฤหาสน์หรูเลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณโจเซฟ ขายจริงๆเหรอคะ หลังนี้ขายจริงไหมคะ ขายจริงๆนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะคฤหาสน์หรูหลังนี้สามารถที่จะติดต่อผ่านพี่ซาร่าหรือว่าจะติดต่อคุณโจเซฟโดยตรงก็ได้นะคะ เบอร์ 0615625497 นะคะ หลายๆท่านนะคะ อาจจะคิดว่าทำไมคฤหาสน์หลังนี้ ถึงขายแพงนะคะ เรามาดูด้านในกันค่ะสำหรับด้านในนะคะ หลังนี้ตกแต่งด้วยเพชรทั้งหลังเลย แล้วก็ในกระสอบที่เราเห็นนะคะ เป็นเงินสดจำนวนประมาณ 20 กระสอบนะคะ พี่ซาร่าก็ไม่แน่ใจนะคะว่ามูลค่าเนี่ยเท่าไหร่ เพราะว่าเจ้าของเขาก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่มั่นใจนะคะ อยากให้เจ้าของคนใหม่มานับดูด้วยตัวเองนะคะ แล้วสำหรับฝั่งทางนี้นะคะ ก็จะเป็นทองคำทั้งหมดนะคะ ที่ประเมินด้วยสายตานะคะ น่าจะประมาณ 50 กระสอบนะคะ ซึ่งราคาทองคำตอนนี้นะคะ ก็อยู่ที่ 32,000 บาทโดยเฉลี่ยนะคะพี่ซาร่าอยากให้ทุกๆคนหารดูหรือว่าคำนวณดูนะคะว่าทองคำที่อยู่ตรงหน้าเราตรงนี้มูลค่าเท่าไหร่กันนะคะ ก็เจ้าของที่ประกาศขายนะคะ เนื่องจากว่าไม่มีคนดูแลอยากได้เงินสดนะคะ เพื่อที่จะไปจ้างพี่เลี้ยงมาดูแล ก็เจ้าของทำความสะอาดเองไม่ไหวนะคะสำหรับที่นี่ โอเคก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคฤหาสน์หรูหลังนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็โทรติดต่อพี่ซาร่าเข้ามาได้นะคะ เบอร์ 0615625497 หรือว่าจะทักแชทในเพจของเราก็ได้ค่ะสำหรับคฤหาสน์หลังนี้นะคะ เจ้าของก็แจ้งมานะคะว่าได้มาเป็นมรดกนะคะ เพิ่งจะทำการโอนกันนะคะ ประมาณ 3 เดือน แต่ว่าเจ้าของนะคะยินดีที่จะจ่ายภาษีแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการโอนเองทั้งหมดนะคะ สาเหตุที่ขายนะคะ เนื่องจากว่าเจ้าของอยากจะกินอาหารเปียก แล้วก็อยากจะกินอาหารแท่ง อยากจะกินอาหารเม็ดทุกวันนะคะ แต่ว่าผู้ดูแลที่เลี้ยงอยู่ตอนนี้ให้กินข้าวกับเนื้อกับหมูอยู่นะคะ เจ้าของก็เลยประท้วงอยากที่จะขายบ้านนี้นะคะ เพื่อที่จะเอาเงินทั้งหมดไปหาผู้เลี้ยงดูคนใหม่นะคะ ถ้าเกิดว่าใคร อยากได้เจ้าของบ้าน หรือว่าอยากได้บ้านหลังนี้นะคะ ก็สามารถทักเข้ามาได้นะคะ เนื่องจากเจ้าของบ้านเนี่ยมีความเดือดร้อนจริง ๆนะคะ อยากจะกินอาหารหมาทุกวันเจ้าของนะคะ ก็ชื่อคุณโจเซฟนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อคุณโจเซฟโดยตรงได้นะคะ เดี๋ยวพี่ซาร่าจะใส่ลิงก์ GPS ไว้ให้นะคะ ถ้าติดต่อคุณโจเซฟนะคะ ไม่ต้องโทรมานะคะ เพราะว่าคุณโจเซฟไม่ได้ใช้การติดต่อสื่อสารทางโทรศัพท์นะคะ ต้องมาดูด้วยตัวเองเท่านั้นนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคฤหาสน์สวยๆหลังนี้ค่ะ